โดยเมื่อวานนี้ค่ะ คุณแม่ก็มีการให้สัมภาษณ์บอกว่าจะไม่พูดถึงเรื่องคดีความ และขอความร่วมมือผู้สื่อข่าว อย่าโทรหาแม่ ขอพักสองวัน เนื่องจากตลอดระยะเวลา สาม เดือนเนี่ยตนรู้สึกเหนื่อยมาก เพราะรับแขกเยอะด้วย โดยภายในงานก็มีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนบนเรือสั้นๆ กับปอและโรเบิร์ตก็มาด้วยเลยทั้งสองคน มีการเข้ามาสวัสดีทักทายตามปกติ ทั้งขาไปและขากลับแต่ไม่ได้คุยอะไรกันเป็นพิเศษ เพียงแค่ถามเรื่องราวสารทุกข์สุขดิบทั่วไปเท่านั้น คุณแม่เนี่ยมองว่าคนเหล่านี้เป็นคนมีมารยาท รวมไปถึงแซนก็พูดจาเพราะกับคุณแม่
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็โทรมาบอกว่าจะมาร่วมงาน แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ทราบว่ามาหรือไม่ เพราะไม่เห็นแซนเลย เห็นเพียงแค่กระติกคนเดียวเท่านั้น ส่วนตัวค่ะ ให้อภัยทุกคนไปหมดแล้ว ไม่ถือสาอะไรก็ให้อภัยเฉพาะสิ่งที่ให้ได้เท่านั้น แต่เรื่องของคดีก็ว่ากันไปตามคดี ส่วนกำหนดการพิธีเก็บอัฐิจะเลื่อนเก็บไปเป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะคะ เนื่องจากต้องรอญาติฝั่งพ่อ เพราะบางรายเนี่ยไม่สะดวกเดินทางมา ซึ่งทางคริสตจักรเมธอดิสก็จะเก็บรักษาอัฐิของแตงโมไว้ให้ก่อนค่ะ ในเรื่องของชำร่วยนะคะ ที่แจกภายในงานเนี่ยคุณแม่ก็เป็นคนเลือกเองด้วย เป็นต้นแคคตัสมีความหมายแอบแฝง เพราะเป็นต้นไม้ที่มีหนามโดยรอบ เหมือนเป็นหนามที่ป้องกันตัวเราเอาไว้ไม่ให้คนมายุ่งเกี่ยวกับเราค่ะ ทางด้านคุณเตสัตวัฒน์นะคะ ก็ในฐานะที่ปรึกษาเฉพาะการของครอบครัวคุณแตงโมก็ได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมเช่นกัน โดยเป็นการขอบคุณสื่อมวลชนค่ะ ที่มาให้กำลังใจ และนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อแตงโม พร้อมยังได้ขอบคุณแฟนคลับที่ยังรักแตงโมเสมอ และยืนยันค่ะว่าคุณแม่เนี่ยให้อภัยทุกคนไปหมดแล้ว ส่วนตัวเข้าใจว่าเป็นการให้อภัยตามคำสอนของพระเจ้า ไม่เกี่ยวข้องทางคดี และเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยคุณแม่ก็จะทำทุกอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อแตงโม เพราะที่ผ่านมาสถานการณ์ก็ไม่ปกติหลายอย่างค่ะ